เย้ มาแล้วทุกคน เอา อะไรอ่ะ Lucky Block ห้าสิบล้าน มาทุกคนแต่ว่าเสียดายไม่ติดนะครับไม่ติดกาแล็กซี่ มาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเราให้ติดทาโก้ด้วยไหมทุกคน โอ้โหมารัวๆทาโก้ โอ้ สามกล่องสามกล่องแล้ว สามกล่องแล้วสามกล่องแล้วสามกล่องแล้วทุกคนปริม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 กาลาลาปริมปริมปาตาปิมตาลาเลตาลาลาปริมปริมปาตาปิมตาลาเลตาลาลาปริมปริมปาตาปิมตาลาเลตาลาลา เดี๋ยวรอให้ทุกคนเดี๋ยวรอให้ติดแบบว่าสถานะตึงๆก่อนนะครับติดปะทุกคนติดไหมไม่ติดนะครับโอ้โห สี่แล้วทุกคนแป๊บเดียวสี่แล้ว
ปิมตาลาเลตาลาลาปริม
มาทุกคนได้มาแล้วครับติดสถานะเพียงแค่หนึ่งกล่องนะครับไม่เป็นไรเราได้มาสี่กล่องแล้วทุกคน ผมจะหาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม